ครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมาครับได้มีการร่วมกันกับทางบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดและกับบริษัทเคเซราจำกัดนะครับก็เชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับสมัครเข้ารับการฝึกอบรมและการพัฒนาอาชีพเสริมในหลักสูตรเทคนิคการปูกระเบื้องครบวงจรฟรีนะครับบ่มีค่าใช้จ่าย สมัครได้ตั้งแต่มื้อนี้จนฮอด สี่ ตุลาคมนี้นะครับการอบรมเทคนิคการปูกระเบื้องครบวงจรจะเริ่มอบรมในช่วงวันที่ เก้า ฮอด สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมเวลาอบรม สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ผู้ใดอบรมผ่านแล้วนะครับผู้นั้นก็สิได้รับวุฒิบัตรรับรองการผ่านอบรมซึ่งก็จะมีการอบรมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชสีมา มาเบิ่งคุณสมบัติกันแน่นะครับผู้ใดสนใจอยากจะไปอบรมต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปูกระเบื้องหรือเคยผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาอาชีพสร้างก่อสร้างระดับหนึ่งหรือครับกำลังศึกษาอยู่สายอาชีพเกี่ยวกับสายงานก่อสร้างหรือผู้ใดอาจจะจบการศึกษาม สามแล้วก็ได้ครับทั้งนี้ผู้เข้ารับการอบรมจะต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เป็นอุปสรรคต่อการฝึกผู้เข้ารับการอบรมต้องสามารถเข้าฝึกได้ตลอดทั้ง สิบแปด ชั่วโมงครับ อ้าวผู้ใดเช็คคุณภาพคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วผ่านแล้วนะครับไปกรอกข้อมูลการสมัครได้ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์นะครับโดยนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code หน่อยๆอยู่หน้าจอกันได้นะครับหรือสแกนว่าได้ครับไปที่แฟนเพจ Facebook สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ห้า นครราชสีมาพิมพ์ทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้โทรสอบถามกันได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด สาม ห้า ศูนย์ แปด สาม เก้า หก แปด ศูนย์ สอง ห้า สาม ครับสมัครได้แต่มื้อนี้ฮอด สี่ ตุลาคมครับ